สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยและออมสินนะครับ ก็ให้ไว้นะครับเพื่อเลือกซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลนะครับ บวก ออมสินนะครับผม โอเค เลขเด่นนะครับ ผมให้ไว้นะครับผม ห้า และ หกนะครับผม ฟันห้านะครับ ตัวเจาะ นะครับผม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด เลขสามตัวนะครับ ห้า หก เจ็ด ห้า หก แปด ห้า เจ็ด แปดนะครับ งวดนี้นะครับผมก็ เจาะนะครับไว้ให้แค่หกตัวนะครับแล้วก็เลขเด่นสองตัวนะครับ ก็จะได้ ลงทุนนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งได้น้อยลงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับให้กำลังใจ กับทางช่องเราด้วยนะครับ